สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาทำแกงคั่วลูกตำลึงใส่หมู รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆรับรองเลยว่าต้องเบิ้ลข้าว2จานแน่นอนค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำลูกตำลึงมาทำการทุบให้แตกเพื่อที่จะเอาเมล็ดด้านในออกให้หมดนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ก็จะมีตำลึงออกเยอะมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปหามาทำทานดูนะคะ รับรองเลยว่าอร่อยแน่นอนค่ะ เราก็จะนำลูกตำลึงนะคะ นำมาทุบให้แตกแบบนี้ค่ะ พอเราทุบแตกหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเกลือป่น 1 ช้อนแกงใส่ลงไปนะคะ จากนั้นทำการขยำนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกตำลึงของเรามีเนื้อที่นิ่ม แล้วก็เพื่อที่จะเอาเมล็ดออกให้หมดค่ะ หลังจากที่เราขยำได้ที่แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ หลังจากที่ตำลึงของเราก็พักครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำมาล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ เราจะล้างสักประมาณ 4-5 น้ำนะคะ ล้างเอาความเค็มออกแล้วก็ล้างเอาเมล็ดออกให้หมดเลยนะคะ สำหรับลูกตำลึงของเราก็ล้างสะอาดดีแล้วค่ะ เวลาเราทานนะคะ เราก็จะทานแต่เนื้อ ส่วนเมล็ดเราจะไม่ทานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการทำแกงคั่วค่ะ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไป 150 มล. จุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟกลางในการเคี่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้กะทิเดือดแล้วก็แตกมันค่ะ ค่ะสำหรับกะทิของเราเดือดแตกมันได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่พริกแกงลงไปค่ะ 1 ช้อนแกงกับอีกครึ่งช้อนแกง สำหรับวันนี้นะคะ ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดใต้จะมีรสเผ็ดจัดจ้านนิดนึงค่ะ ผัดต่อไปเรื่อยๆด้วยไฟกลางนะคะ เพื่อให้พริกแกงของเรามีกลิ่นหอมค่ะ พอพริกแกงของเราเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อหมูหั่นชิ้นลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อนะคะ เพื่อให้หมูของเราสุกประมาณ 50% ค่ะ ค่ะสำหรับหมูของเราก็ผัดได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ลูกตำลึงลงไปค่ะ พอใส่ลูกตำลึงลงไปหมดแล้วนะคะ ก็ผัดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ พอผัดส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่หางกะทิลงไป 250 มล. จากนั้นเราก็จะแกงต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้ทุกอย่างสุกดีค่ะ พอทุกอย่างของเราสุกได้ที่แล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการปรุงรสค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ พอรสชาติได้ที่แล้วเราก็ปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับวิธีทำแกงคั่วลูกตำลึงใส่หมูนะคะ รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆรับรองเลยว่าต้องเบิ้ล2จานแน่นอนค่ะ ก็เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆบ้านๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ รับรองเลยว่าสูตรนี้เด็ดอร่อยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ